ใครสนใจหัวบุก พร้อมหน่อพร้อมปลูก สั่งได้นะคะ เราขายโลละสามร้อยค่ะ อันนี้คือหัวกับหน่อนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งได้เราขุดให้เลยนะคะ หัวบุกพร้อม พร้อมกับหน่อบุกนะคะ เพราะว่าเราปลูกต้นเดือน ต้นเดือนสิงหา ตอนนี้กำลังออกหน่อพอดีพอดีเลยกำลังพองามส่งได้นะคะ อย่างนี้ขุดแล้วล้างได้ทั้งหัวได้ทั้งหน่อ สวยงามมากนะคะ ใครอยาก ใครอยากจะปลูก ใครอยากปลูกบุกหวาน ปีนี้ใครปลูกไม่ทัน เรามีหน่อพร้อมหัวนะคะ สนใจทักได้ สนใจโทรได้เบอร์โทรเราทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เราขุดให้เลยเนาะ กิโลละสามร้อยนะคะ กำลังออกหน่อเยอะเลย มีแต่หน่อสวยๆนะคะกำลังออกหน่อเล็กๆ ออกหน่อใหญ่ สวยมาก ใครยังไม่ได้ปลูกบุก ใครอยากปลูกบุก แบบว่าปลูกหัว นี่คือปลูกด้วยหัวนะคะ หัวใหญ่ออกหน่อเยอะ เราขายโล เราขายแค่โลละสามร้อยพร้อมหัวพร้อมหน่อ สั่งได้นะคะ เราทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ สนใจสั่งมา มีแต่หน่อใหญ่ๆ อ้วนๆกำลังพอปลูกนะคะ กำลังพองามเลยค่ะ ดูหน่อบุกของเรานะคะ กำลังออกหน่อ สนใจทักมานะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มีกำลังออกหน่อสวยเลย จัดส่งได้ทั้งหัวทั้งหน่อนะคะ